อำเภอเมืองนครราชสีมา ได้ดำเนินการคัดเลือกตำบลเป้าหมายการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2567 จำนวน 2 ตำบล ได้แก่ตำบลหนองบัวศาลา และตำบลหนองระเวียง ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองบัวศาลา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครราชสีมา ได้ร่วมประชุมกับผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น นำโดยนายจำเริญเป้ากระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวศาลา และนายปรีชาแซ่เล้า กำนันตำบลหนองบัวศาลา เพื่อสร้างความรับรู้ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ให้แก่ภาคีเครือข่ายการพัฒนา รวมถึงการจัดทำแผนการขับเคลื่อนการทำงาน ทั้ง 3 มิติ ได้แก่มิติความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ทั้งนี้ได้คัดเลือกทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง หรือคูขอ เพื่อเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาและสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2566 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา อำเภอหนองบุญมาก ประกอบด้วย นายปรีชาแซ่เล้า กำนันตำบลหนองบัวศาลา นายพิสิทธิ์เนื่องกระโทก ผู้แทนศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบล นางนกน้อยสอนจะโป๊ะ ผู้แทนคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล นางดาวน้อยสอนทะเล ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน นางวิมวิภาน้อยทะเล ผู้แทนหมู่บ้านศีลธรรม ในวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ตำบลหนองบัวศาลา ได้จัดกิจกรรมคิกออฟประกาศวาระ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองบัวศาลา ระหว่างอำเภอเมืองนครราชสีมา กับผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ และ 7 ภาคีเครือข่าย โดยได้ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อขยายผลคูคอในพื้นที่ ร่วมกับผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งสิ้น 15 คน และดำเนินการตามแผนการดำเนินงาน จนเกิดเป็นโครงการ หนองบัวศาลา ตำบลเข้มแข็ง เศรษฐกิจดี ด้วยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สรุปผลการดำเนินงาน มิติที่ 1 ด้านความมั่นคง ตำบลหนองบัวศาลา ได้มีการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนโดยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ทุกครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง ตามโครงการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ 90 วัน สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างน้อย 30 ชนิด สร้างคลังอาหารตั้งแต่ระดับครัวเรือน ชุมชน ท้องถิ่น และวัฒนธรรมการแบ่งปันให้กับครัวเรือนเปราะบาง รวมถึงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพ ด้านความมั่นคงในชีวิต ตำบลหนองบัวศาลา มีกลุ่มอาชีพทุกหมู่บ้าน มีการออมเงินของสมาชิกกลุ่ม และประชาชนในหมู่บ้าน ในตำบลมีการจัดเวรยามเฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรม มีศูนย์วิทยุตลอด 24 ชั่วโมง และศูนย์อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนเป็นกำลังสนับสนุนช่วยเหลือด้านสาธารณภัย ด้านความสามัคคีปรองดอง มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีในตำบล ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน รวมถึงการประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อการมีส่วนร่วมระหว่างคนในตำบล และการแจ้งข่าวสารทางราชการต่างๆ ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด ตำบลหนองบัวศาลา มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมในตำบล รวมถึงมีกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านต้นกล้าของแผ่นดิน ที่คอยขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ตำบลหนองบัวศาลา มีการรณรงค์การจัดเก็บข้อมูลของส่วนราชการ รวมถึงข้อมูลของท้องที่และท้องถิ่น เพื่อใช้ในการพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนงานสารสนเทศ การประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ และการบูรณาการความร่วมมือผ่านแผนหมู่บ้าน แผนตำบล มิติความมั่งคั่ง เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2567 โดยนายสุพจน์ แสนมี นายอำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นประธานในการขับเคลื่อนกิจกรรม ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองบัวศาลา โดยมีกิจกรรมการแบ่งปันพันธุ์ผัก คัดแยกขยะ มอบไก่พันธุ์ และปลูกพืชผักสวนครัว ณ ครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่หนองสมง หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา เพื่อการสร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยมีการบูรณาการจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำตามสภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ งบประมาณซ่อมแซมจากโครงการดร.ชัยยุทธพร้อมครอบครัว ปิลันทโอวาทปันสุข จำนวน 1 ครัวเรือน งบประมาณจากเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการส่งเสริมอาชีพ เลี้ยงไก่จำนวน 1 ครัวเรือน งบประมาณซ่อมแซมบ้านที่ชำรุด และถุงยังชีพจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวศาลา รวมถึงการระดมทุนจากคนในชุมชน อีกทั้งยังมีการจัดผ้าป่ากองทุนพัฒนาสตรีตำบลหนองบัวศาลา เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนสตรีที่ยากไร้ 2. ด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลหนองบัวศาลา มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองบัวศาลาหมู่ที่ 4 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านใหม่หนองแหนหมู่ที่ 7 กองทุนแม่ของแผ่นดิน 2 หมู่บ้าน หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 8 หมู่บ้าน และกองทุนหมู่บ้านจำนวน 10 กองทุน ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญในการขับเคลื่อนกลุ่มอาชีพในตำบล ก่อให้เกิดกลุ่มต่างๆในทุกหมู่บ้านดังนี้ กลุ่มผู้ผลิตผักไฮโดรโปนิกบ้านหนองตะคอง หมู่ที่ 1 จำหน่ายผักปลอดสาร กลุ่มสตรีบ้านเอื้ออาทรหมู่ที่ 2 ผลิตยาหม่องน้ำมันกัญชาและ DIY เศษผ้า กลุ่มทำพริกแกงหมู่ที่ 3 ทำพริกแกง พริกป่น ปลาป่น กลุ่มวิสาหกิจบ้านหนองบัวศาลา หมู่ที่ 4 มีโรงสีข้าวชุมชน มีการเลี้ยงตั๊กแตน โคกระบือ สุกร ชุมชนสีมาอโศก หมู่ที่ 5 ผลิตภัณฑ์สินค้าจากสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองสโมมีสวนได้ใจ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ผักปลอดสารพิษ การปรุงดิน การหมักขี้วัว สวนมะขามร้อยปี บ้านสวนเย็นศิระโฮมสเตย์และเลี้ยงเป็ดอินทรี การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สวนร่มไม้ สวนทรัพย์พิสิทธิ์ ไผ่ซางหม่น ก้าพันไม้ สวนนาราพฤกษา พันไม้พื้นถิ่นจากปักใต้ สวนเอเดน สวนแห่งการเก็บเมล็ดพันธุ์ แบ่งปัน และจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับผู้ที่สนใจ กลุ่มสตรีบ้านใหม่หนองแหนหมู่ที่ 7 ผลิตยาสระผมสมุนไพร กลุ่มสตรีผลิตพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า หมู่ที่ 8 กลุ่มผลิตกระเป๋าหนังบ้านหนองตะคง หมู่ที่ 8 กลุ่มกระเป๋าจากเส้นใยพลาสติก ธนาคารชุมชน หมู่ที่ 9 และกลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านหนองตะลุมปุกใหม่พัฒนาหมู่ที่ 10 ผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกและเหรียญโปรยทาน มิติที่ 3 ด้านความยั่งยืน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต ด้านพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน เช่นกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ กิจกรรมการออม การจัดทำบัญชีครัวเรือน การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน การสร้างความรัก ความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ และมีผู้เข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ได้แก่ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา บ้านใหม่หนองแหนหมู่ที่ 7 วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองบัวศาลาหมู่ที่ 4 กลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์โคกทองคำ ที่สามารถให้ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์กับประชาชนที่สนใจได้ มีการส่งเสริมการทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือน ในด้านการจัดการขยะมูลฝอย มีการรณรงค์ส่งเสริม การคัดแยกขยะในครัวเรือน จัดตั้งธนาคารขยะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวศาลา มีการประสานเครือข่ายการพัฒนาให้ตำบลหนองบัวศาลา สู่การเป็นตำบลเข้มแข็ง เศรษฐกิจดี ด้วยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง